สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดหวังต้าเซียนนะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้ามาขอพรในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วที่สำคัญที่นี่หลาย ๆ คนต้องรู้แน่นอนว่า วัดนี้เขามาขอเรื่องของคู่กันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ตรงนี้ด้านหลังของทีน่าค่ะนะคะศาลาด้านในที่เราเห็นนะคะ ก็คือจะมีภาพวาดขององค์หวังต้าเซียนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปขอพรในเรื่องของสุขภาพด้วยกันนะคะเชิญเลยค่ะ ศาลาที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เขาเรียกว่าศาลาเทพสามองค์นะคะ ก็คือจะมีเจ้าแม่กวนอิมปรางพันมือประดิษฐานอยู่ที่นี่ และจะขนาบด้านข้างด้วยเทพบุญแล้วก็บูนะคะ ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นศาลาที่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ ของสถานที่ในวัดหวังต้าเซียนนั่นก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะไฉสินเอียะด้านในตรงนี้จะมีทั้งหมด 5 ภาคด้วยกันค่ะ ก็คือเหนือใต้ออกตกแล้วก็ภาคกลางนะคะ ที่จะมีประดิษฐานอยู่ด้านในนะคะวันนี้เข้ามาแล้วเข้าไม่ได้นะคะ ไว้ท่านไหนมีโอกาสมาไหว้หวังต้าเซียนที่วัดหวังต้าเซียนเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือศาลาประทีปสำหรับท่านที่จะเข้ามาขอพรนะคะ กับเทพจตุกบาลทั้ง4นะคะ จะอยู่ด้านในตรงนี้นั่นเองค่ะ จุดนี้นะคะด้านในค่ะนะคะ ก็จะเป็นเทพขงจื้อนะคะแน่นอนค่ะถ้าพูดถึงขงจื้อแล้วก็ต้องในเรื่องของสติปัญญา เพราะท่านเป็นเทพที่ถือว่าเป็นปรมาจารย์แห่งความรู้การมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตนั่นเอง จุดนี้ค่ะไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่โสดอยากจะมาขอเนื้อคู่ จะต้องมาผูกด้ายแดงกับเทพเจ้าหยุดโหลเทพเจ้าแห่งความรักนั่นเองค่ะหนังสือที่ท่านถืออยู่นะคะเขาบอกว่าเป็นรายชื่อของคู่ของเราใครที่อยากมีเนื้อคู่ก็จะต้องมาผูกด้ายแดงกันที่นี่แน่นอน เราก็ได้พาทุกท่านเยี่ยมชมนะคะ ในบริเวณวัดหวังต้าเซียนกันเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนอื่นนะคะ ตอนที่เราเดินเข้าไปเนี่ย เราจะต้องได้สังเกตเห็นนี่เลยค่ะกิเลนตัวผู้แล้วก็ตัวเมียจะอยู่ตรงหน้าวัด หลายคนมาก็จะเห็นสังเกตหลายคนที่เขาจะต้องมาลูบมาขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยด้านในยังมีจุดขอพรอีกหลาย ๆ จุดที่ยังไม่ได้พาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมกัน ใครอยากรู้เราก็ต้องมามูไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ